รายงานผลการปฏิบัติงานองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมประจำเดือน พฤศจิกายน 2568 ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวาระเสด็จสวรรคตครบปัณรสมวาน 15 วัน ณ วัดทุ่งเสลี่ยม ตำบลทุ่งเสลี่ยม จัดประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 4 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดพิพัฒน์มงคล วัดเทพพนม วัดท่าเดื่อ และวัดสันป่าตึง ภายในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ประจำปี 2568 องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมมอบกระสอบทราย พร้อมลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในเหตุอุทกภัย ภายในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ตรวจรับการปรับปรุงพื้นผิวถนนแอลฟอลติก ราดยาง บริเวณพื้นที่หมู่ 12 ซอย 2 บ้านโซกม่วง ตำบลทุ่งเสลี่ยม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่ระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนบ้านภูแก้ว หมู่ 13 ตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมมอบสิ่งของช่วยเหลือ ไฟไหม้บ้านพักประชาชนร่วมกับอำเภอทุ่งเสลี่ยมและกิ่งกาชาดอำเภอทุ่งเสลี่ยม ณ หมู่ 13 บ้านภูแก้ว ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย จัดประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน เหตุอัคคีภัย เขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุสาธารณภัยเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยณบ้านภูแก้วหมู่ 13 ตำบลทุ่งเสลี่ยม มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัย หมู่ 4 หมู่ 6 หมู่ 7 และหมู่ 8 ตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่สำรวจพื้นที่บ้านพักอาศัยได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยภายในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ร่วมกิจกรรมและสนับสนุนงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม บ้านเหมืองนา ตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่ตรวจสถานที่ประกอบกิจการตีมีดณ หมู่ 7 บ้านเด่นดีหมี ตำบลทุ่งเสลี่ยม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประเมินผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงรายใหม่ณหมู่ที่ 13 บ้านภูแก้ว ตำบลทุ่งเสลี่ยม จัดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ครั้งที่ 1 ประจำปี 2569 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม งานพัฒนาชุมชนลงพื้นที่มอบไม้เท้าขาวให้กับผู้พิการทางการมองเห็น ร่วมกับสมาชิกสภาและผู้ใหญ่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหมู่ 3 บ้านทุ่งเสลี่ยม โป่งข้าง จัดประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ครั้งที่ 1 ประจำปี 2569 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมร่วมงานและสนับสนุนประเพณีสักการะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ณ ศาลพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หมู่ 3 บ้านทุ่งเสลี่ยม โป่งข้าง ตำบลทุ่งเสลี่ยม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ซ่อมปะถนน ซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเสียหายณพื้นที่หมู่ 12 และหมู่ 13 ตำบลทุ่งเสลี่ยม จัดประชุมชี้แจงรายละเอียดการรับสมัครสมาชิกสภาและผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม กับว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง 2569 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมดำเนินการจัดเตรียมสถานที่ พร้อมประชาสัมพันธ์ประกาศรายละเอียดรับสมัครเลือกตั้งผู้บริหาร และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ตั้งแต่วันที่ 1-5 ธันวาคม 2568 ภายในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม